นานมากนะเพราะว่าช่วงหลังมามันทั้งโควิดโควิดเนาะทำงานแบบโอ้ยวิ่งหมุนเลยฝันเปลี่ยนเฟซไปสองเฟซเฟซโดนบล็อก
อยากแล้ว อ้าว บ่มีคนเข้ามาเบิ่งบ่ทีนี้
ภาษาพาคนรอมาไม่มีใครมาดูเลย
มาครับ พาเบิ่งผู้บ่าวพระเอกได้แฟนครับผม มาฉลองนายจงได้แฟนใหม่ครับมื้อนี้ <laughs> หยอกหยอก <laughs> สวัสดีจ้าพี่ปู สกอตแลนด์มาก่อนหมู่เลย
สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผม
เนี่ยวันนี้เมนู
แดกครับ สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับผม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซื่อๆบ่ครับผม นายนายจงโซ่แล้ว
เอ่อ
คนรอมางามสวนมื้อนี้
ก้อยก้อยก้อย
เอฟ ซี สุราษฎร์
เดี๋ยวเปิดร้านลาบนะ pre-order
เฮ็ดก้อยสู่กินครับมื้อนี้ โชว์เมนูชอบเลย บรรยากาศกำลังดี
อืมน่ะ
สวัสดีครับอ้าย เอฟ ซี โคราชครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ รู้จักบ่ครับนี่ รู้จักบ่สองคนนี่
<laughs> ไปอยู่โคราชเหมือนกันเนาะ
เพิ่นขี่รถมายางรั่วอยู่หน้าสวน ชวนมากินข้าวนำ
น่ะหลงทางมาฮะ
อืม
วันนี้เจ้าของบ้านชวนเข้ามา
แซ่บกินก๋วยเตี๋ยวโชว์อีกนะครับ มีเหล้าขาวบ่ครับ บ่พลาดครับผม ใส่ละเหล้าขาวเรา
ไม่ได้หาแล้วหมดแล้วเลย
ร้อนท้องวาบๆ ร้อนท้องวาบๆครับผม ให้พี่หน่อยทักทายก่อน อ๋อ
ครับผม มามาพี่น้อง
สวัสดีครับเอาคือบ่เห็นนี่
เออ เสิร์ฟเมนูมาแล้วครับพี่
อันนี้เอ่อ
มา
medium medium rare
ลองบ่ครับ คาแข้วบ่
เนื้อดาดเนื้อดาด
ในดาด
เนื้อเนื้อดัดกระทะ
แต่มันบ่คือมันต้องเป็นเนื้อที่ติดมันจั่งสิแซ่บ
อืม
ดีจ้าทุกคน ตาหน่อย
สวัสดีครับ
เมาค้างบ่ จวดๆครับสุดหล่อมาเล่น
เอ็ม มาเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแม่ผม
ก็
อืมแซ่บเลย
จวดแบบจวดแบบ slow life
แซ่บบ่เขาเจ้าว่า Luk Esan ทำอะไรวันนี้อร่อยไหม
อืมสุดยอด
ก้อยงัว
แต่
แซ่บ
มานี่ของดีหนึ่งอย่างพริกเผ็ดเนาะ
อืม
สุดยอดบ่ยังว่า
ซื้อซื้อไปในสิบบาทนี่กินได้เป็นเดือน
เผ็ดแรงพร้อมเด้แบบ โอ้
อืม
ส่วงกับหม้องเนาะ กินเหล้าบ่เมา
กินไปไม่ต้องกินไปไม่ต้องออกกำลังกายฮะเหงื่อแตก
อืม กินเหล้าบ่เมาส่วงกับหม้องเว้ย
หมกกีตาร์ย้อนบ่ควักคนเดียวติ
เบิ่งพู้นอุปกรณ์
อืม
เฮ็ดเมนูใหม่เราพร้อมครับผม ฉลองอุปกรณ์ใหม่พร้อม
นะครับอุปกรณ์นี้ก็ อ่า import มาจากประเทศจีนนะ
ถ้าบ่แตกก็บ่ได้
บ่
โอมังกร
เฮ็ดเมนูนี้
คันบ่แตกก็บ่ได้
พี่เลปทุมวันสวัสดีครับ Luk Esan แต่หน่อยสวัสดีเด้อครับผม
สวัสดีครับ
เราต้องเก๊กหล่อหน้าตามันบ้านครับผม เก๊กแหน่หน้าบ้านมันจั่งสิหล่อ
สายจวดครับผมกุจิ
ไปไป
จวดไก่มือนี่จวดไก่
จวด เริ่มจวด
จักสิเว้าอิหยังกัน เอาจักสิบนาทีครับผม
เริ่มเริ่มจวดมันก็ได้ฮะ
เดี๋ยวท่าเบิ่งพี่หน่อยครับผม มีวันดีพร้อมเดะมื้อนี้ โชว์โชว์หน่อย นี่ครับ
พอดีพอดีกินกินเบียร์มาหลายวันแล้วฮะพอกินเค้กมา
ของแท้เลย เดี๋ยวหาแนวมากินของหวานแซ่บๆก่อน
ครับ
<laughs>
อ่า
วันเกิด Luk Esan ครับผม
เดี๋ยวอีสาน
ย้อนหลังย้อนหลัง
ย้อนหลังย้อนหลังไปอีกหลายเดือนเลย
สายจั๊วะโอ้บ่ได้เลื่อนขึ้นโทษครับผม
ตอนไหนนอนสวนเหรอ บัวครับผม
เปิดรีสอร์ทนี่นี่นอนห้องแอร์ครับผม
ครับหนีมามากินข้าวกันก่อนเนาะครับผม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งทีมงานเพิ่นก่อนครับผม เดี๋ยวจักหน่อยสิเป็นทีมงานเลาะคือกันจั่งซี้ล่ะครับผม
ผบ ผบครับผบ
อืม
ผู้บังคับบัญชา
พกโอนซ่าเคลื่อนที่พร้อมเดะนั่น
<laughs>
<laughs> ในการ
ครับ
มันแต่มันบ่บ่ติดมันเนาะติดมัน
สวัสดี ทีมงานเสี่ยนุกับบ่าวจงครับผม
ติดติดมันแสบ
เนี่ย เหมือนเสือเสือเนาะกรุบๆเลย
อันเนาะ
สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
อ๋อ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณที่ติดตามครับผมวันนี้บ่มีหยังครับผมมาเล่นกับคุณนู่ก็ มาเอาแฟนคลับคุณนู่หรอก
นะ
ฝากเขาไปกดติดตาม
โอ้เสียเสี่ยโตโต้เว้ย ไปลูกพี่ตาหน่อยด้วย
ครับสวัสดีครับคุณโตโต้ครับผม
เสี่ยใหญ่ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสสิไปเที่ยวลาวอยู่เด้อครับผมโควิดหายก่อน
ร้อยโควิดหายก่อนครับผม
เตรียมผู้สาวไว้หลาย
<laughs>
เตรียมแนวมักไว้หลายซั้นดอก
พี่เขาอายุเท่าไหร่ตอบแทนได้ครับ
ผู้ใดครับผม
ผู้ใดครับผม
ลืมตาหน่อย เฮ็ดเมนูหยัง หลายครับผม เดี๋ยวเบิ่งพู้นพ่อครัว
ลืมแต่หน่อยครับผม
ลืมตาหน่อยเขาเจ้าว่า
อย่าเฝ้าลืมครับผม
กินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆเมื่อ
ครับ เยอะแยะเลยล่ะ
กินเรื่อยๆใครมาไล่นะไกลครับ
นี่ที่เด็ดอยู่ในองค์สิ
ใครก็ได้พี่เขาอายุเท่าไหร่วะ
แตกใจหมด ความร้อนขึ้นขึ้นเลย
อัน
เนี่ยมันจะ
คุณนู่กะยี่สิบกว่าครับ
ถูกว่ามันแตะ
นั่น
ผมยี่สิบแปด
นั่น
จักเขาเจ้าถามผู้ใดเดะอยู่นี่
<laughs>
มันมีรอยเดิมอยู่แล้วไงมันเจอความร้อน
อิหยัง มีกลองพันหนึ่ง
อ๋อ
และสาวสาวนะ
แต่เสียงมันชวดชวดเลยนะ
บ่เข้าใจเสี่ยโตโต้มีกลองพัน
เราความหมายของเรามีกองพันกองร้อยหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืมสาวๆนะ
เออ
เออ
อืม
แจ๋ว
เดี๋ยวไปก้อนหมูได้ไป
แล้วเลย
<laughs> บ่ต้องรอโควิดหายดอกเนี่ย
<laughs>
ไปบ่ได้คือเขาเขาบ่ให้ขำ
อืม
ส่ำนี้บ่พี่
<laughs>
<laughs>
มันอยู่ที่ขนาดครับผม
แสดงว่าหำน้อยตัวนี้ออกตัวเลยแหมมาต้นแก้ว
ครับผม
หยอกหยอกกันครับผม เอิ้นมา
หมดแก้วเด้อ
ครับกำลังกำลังเฮ็ดก้อยสู่กินครับผม มาชิมฝีมือผมครับผม รับรอง
รับรองครับ
ไห
กินได้ทั้งกองร้อยเหมือนกัน
<laughs> คนละคำแล่น
จานเดียว
แต่รสชาติเป็นจั่งใดผ่านบ่รสชาตินี้
รสรสชาติแซ่บแต่ว่า
เออ เออ
มันเจอลูกโดดไหม
อืม
ที่แรกผมคิดว่าพริกบ่เผ็ดได้กัดไปหน่วยนึงว่ะ
แรงอีหลีเออ
เว้ยอุตส่าห์เลือกหน่วยอ่อนแล้วเนาะ
แต่เนื้อดีมาก เนื้อดีเลย เนื้อโคขุนเลย นุ่มกรุบ
แต่ว่าเนื้อนี่สุดยอดละลายในปากครับผมที่กินดิบอ่ะ
อืม
แต่ผิดแต่มันบ่มีมันแสกเนาะมีมันแสกในรายการเลย
ก้อยบ่ผิดหวังครับผมถ้าได้ก้อย
อ่า
ไอ้นะครับคันอยากกินแบบมันแทรกอะรอบเด็ก
เจ็ดจ้วย
สวัสดีทีมงาน
มีอีก
โอ้โหอ๋อมีมีลงลงท่าอยู่นะ
บ่าวนูจ้าสาว ทางไต้หวันติดตามตลอด
ใช่
เอาผู้ได้ลองกันครับผมมีสามคนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์
เด้อ
ไว้ข่อยกันเนาะเนาะลองกันหมู่แล้ว
สามนะครับผม กดหนึ่งกดสองกดสามนะครับผม
กดกดสามให้เนี่ย
จังบ่เหงาครับผม
อืม
แสดงแสดงว่าข่อยนี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
บ่ได้อ่านคอมเมนต์ เอิ้นบ่เอิ้นเบอร์สี่
บ่ผมอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ
เออ
นั่นไปแล้ว
กินน้ำแน่มามาครับผมแก้หนาวหาแนวเล่นเกมกัน
ตกแล้ว
โอ้มันมันย่อ
บ่หนาวครับผมบ่หนาว
แต่แซ่บ เอิ้นไปมั่งแล้ว
เอือ ลอย เอ้ยว่าเอาแบบใหม่ใหม่
หือสามมาก่อนเลยโอ้
เอาจม ไม่ได้ตกอีกดี
ตกอีหลีมัน
ที่หน่อยที่หนึ่งเลยครับผมมาแล้วหนึ่งมาแล้วที่นี่
เอายังเลยนะ
จุดึกบ่ขึ้นนี่เนื้อเขามาเยอะอยู่ครับผมไม่ต้องไปซื้อยากเลยจุตอนนี้ก็ได้
โอ้
เอิ้นรอสด
ย
โอ้
เอาไปคีบอีก
เบิ่งไก่อุบัติเหตุ
มาก่อนมาก่อน
กำลังเบียร์ยังออกได้อยู่เบิ่งแล้ว จงกำลังเบียร์สูดขึ้นไปตั้งแต่นั้น
ไก่ตัวนี้ครับ
เออขึ้นอีก
ปกติมันต้องมัดขามันมีแนวมัดขาครับ
นี่ครับผม
เดี๋ยวขางั้น
เบิ่งไก่
เอานั่นว่างก่อน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไก่เอิ้น
ได้อยู่ได้อยู่
ว่างกันเลยเออ
โอ้ยกำลังงามเลยนี่แม่
ไก่ตวนอง
เดี๋ยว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 
ง่อยองค์ยนตวนอง
เอาพี่พี่
มันก็สิฮ้อนแล้วน้องก็ตรวจแล้วเว้ย
เออ
นายกี้อยู่บักโดนไว้ช่วยหานักเกียบได้
เอาไปจีบอันนี้
Luk Esan มาเที่ยวใต้ ยังเราเราเตะ
โอ้มันมีลวดมันจังสิได้
มันมีแต่สามกับหนึ่งว่ะสองบ่มีพลาดแล้วนี่
เกาะนี่มันเลยขาด
สองตัวกระป๋องไปแล้ว
มันขาดมันบุรีเนาะ
ตัดผมใหม่ซื้อๆแบบนี้
เอาสั่นกอปีกมันเอิ้น
<laughs>
ผบเขารู้รู้ทันเนี่ยไอ้ขี้เหร่ไว้ก่อน
กอกอปีก นี่ ยกขึ้นกอปีกมึงกันนะ
ของจริงทีเดียวเบอร์สองมาเพียบออกมาใช่
บ่ายอันใดได้ เสียหาย
เสียหายเดี๋ยว
คือบ่อัตโนมัติให้
บ่เสียหายดอก
ตัวข้อเด็ก
ฮะ
มาแล้วสามโอ้มีหนึ่ง
บอกข้อบอยู่ ถ้าเขากอปีกนี่อยู่
สามคือแรงเหรอพี่หน่อยนี่ไหม
หึ
หาลวดมัด
เอาให้จงอัดถาเข้าไปเปิดไฟแป๊บนึง
ปาดสามบ่
เออ ละตั้ง
โอ้กดสามมาดิปาด
อ๋อต้องมา ต้องมาเจอตัวจริง
ขอบคุณหลายๆครับผมสามรั่วๆเลยเพื่อน ถ้าเจอตัวจริงนี่ สิตกใจ <laughs> ผมขอถามได้ไหมถามได้ครับผม ธนูอายุเท่าไหร่ เอ่อ
ไม่ไม่รู้เลย
ประมาณ ยี่สิบแปดครับผม <laughs>
นะ อีบ่
สามเจ็ด สองแปดห้าโอ้สองแปดห้าจวดครับผม กาก้าตาน้อย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผม ก็ <coughs> มื้อนี้มาเอาแฟนคลับตานูนะครับผม <laughs> ฝากเขาไปกดติดตามให้เนี่ย ช่องตาหน่อยกินเที่ยวนะพี่น้องเนาะ ยอดเอ่อคนติดตามชั่วมือกะ ได้คลิปละห้าร้อยหกร้อยนี่แหละครับผม <laughs> ฝากเขาไปเมืองน้ำเนี่ยครับผม
เอาไหมเอาไหมครับผม
ได้บ่แล้วนะป้าจับเหล็กเมื่อกี้ หลวกมือเลย หายขาเลยบ่
เออเนี่ยมาตรฐาน
อืม
ตาตอนนั้นไปไปนอนเจอกัน
เอฟ ซี ทั้งสี่ช่องเลยจากฮอลแลนด์ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมคอมเมนต์ใดอ่านบ่ทันก็ขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
อืมก้อยแซ่บนี่
ได้เมนูหยังมื้อนี้หลายเมนูครับผมอันนี้ก็
ก้อย
ก้อยลองเข้าไปเมืองในคลิปเด้อครับผมก้อย
ก้อยโคขุน
ก้อยงัวมั่วๆตะนูแต่อร่อยมาก
<laughs>
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ด
มั่วๆเนี่ย
แต่ออนสดแล้วได้เฮ็ดอันนี้อยู่พี่ผมกิน
อ่า
เอาสอนต้นปีกเลยบัดนี้
ตาหน่อยมาอย่างเนาะมาเที่ยวหาครับผมมาทิมาเล่นมายามกันครับผม
มาเล่นมายิ้มยามกันครับผม
แม่หนูนาเยอรมันสวัสดีจ้าตาน้อยสวัสดีครับผม
ปีกมันสิขาดบ่ฮึ
เฮ็ดรูปตาก็ได้ตัวนี้เท่แท้วะ
คุณหน่อย
ยังก็
ส้นปีกมันสิขาดบ่
บัวขาดไหม
แม่นบ่
เดี๋ยวเบิ่ง
เมื่อกี้ก็ว่าบ่ดีเด้อโอ้ยบ่ติดกันหลังมัน
มาเลย
หาแก้วแล้วหิวข้าวแล้วบอกแล้วสิเฮ็ดสู่กิน
สวัสดีเด้อแม่บ้าไล่สด
ไป
ตา
สวัสดี
ตาพอเห็น
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เฮ็ดเซๆจักหน่อยนะนั่นหาแก้ว
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับ หาแนวใหม่ไหม
บ่เตรียมแนวกดลวดมาจั่งซั้นล่ะ
โอ้ทักทักน้องทักมามามาน้องทัก
เดี๋ยวล่ะ
กำลังรอรถเมล์อยู่สั่น
<laughs>
เอฟ ซี เกาหลีสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม
โอ้ไปฮอด
โอ้ยอมยยอมเลย
ไหน
จะไปสองคันมันอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> เราไปคั่วเบิ่งเคลียร์พริกออกมันหลายโพดเนาะ
เอาเอาไป
เบียร์หมดไปสองแก้วเลย
เอาไปล้างน้ำ <laughs> เอาไปล้างน้ำแล้วปรุงไหม
ไหวไหม
ก่อยไหม
มีไหมอยู่นั่นน่ะ
แต่แซ่บเลยครับแซ่บ
เออ
มันมันรสชาติมันแซ่บ
แต่พริกมันมันเผ็ดติดปากอย่างนี้มั้ง
ถ้าถ้าผู้ใดกินเผ็ดนะ
อืม
เอากีตาร์บ่ครับทักว่ามา Happy Birthday ตั่วเออมาเล่นเพลง
เอาเอามามา มา
Happy Birthday เด้อครับ
อืมมาเดี๋ยวเล่นให้เอง
เป็นแต่มวนแท้ครับผมมวนมวนครับผม
เจอว่าจะเอากีตาร์มาอยู่
ลูกเกอร์ไม่มาเล่นนำลูกเกอร์เออ
ติดโคโคโยตี้
ลูกเกอร์
ที่กักตัวบ่ครับ
ติดธุระ
ดูกักตัวครับผมเพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะอืมเพิ่นก็อยู่ในระหว่างกักตัวแต่หน่อยน่ารักเสมอครับผมขอบคุณครับ
ได้ข่าว สิบนาทีแล้วบ่ สิบสองนาทีแล้วตอนนี้
ไอ้ใหม่มาบ่ไอ้ใหม่
เจอกัดน้ำกัน
ถือกักน้ำกันครับผมเพราะว่าไปน้ำกันครับผม
ไปทำไม
ตาน้อยน่ารักเสมอแม่นครับผมเอากีตาร์มาดีดนำแม่นครับผมไป on tour แล้วเมาค้างว่าซั่นครับผมฮัลโหลลก
เมื่อกี้บ่มีไผเห็นช็อตเด็ดครับ
ฮัลโหลรักบ่ครับผม
เพราะว่ามันอยู่ในโอ่งไก่ตอน
ตูนว่าโอ้น้องตูนมาที่นี่อยากไปตรงนั้นจังเลยสวัสดีครับพี่ๆพี่นู
ลากตัวไป
สวัสดีครับน้องตูน
พี่หน่อย น้องจงผมเพิ่งดูคลิปใหม่พี่นุไลฟ์สดเข้ามาดูเลยพร้อมครับผมโอเคครับเนาะถ้าเบิ่งก่อนสด
อ่ะ
ตอน Happy Birthday นะครับผมให้ส่องพี่หน่อยนะครับผมต่อไปนี้ละเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่พี่เพิ่นกิน
ครับผม ครับ
ทางดีก็ลองออกมาครับผมผมทุกคนนะครับผม ตาหน่อยมาเที่ยวหาครับ มาเล่นมายามกันนี่ล่ะ เดี๋ยวสิไปยามคืน เพิ่นกำลังถมที่
ครับ
เดี๋ยวไปจวดคืน
ครับผมกับบรรยากาศ
สดชื่น บรรยากาศเหล้าขาวล้วนๆ
เดี๋ยวหาพันธุ์ใหม่ไปฝากครับผม ไปหานั่น
บรรยากาศเหล้าขาวล้วนๆ
โอเคครับผม ไปแล้ว บ๊ายบายครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากเบอร์สองด้วยนะครับอ่าเบอร์สามอ๋อ
สวัสดีครับ
<laughs>
แล้วจะไปเลือกเบอร์สาม
โอ้เออ ว่าอยู่
เบอร์สามเป็นตรงเชื่อ